มาต่อกันที่การเดินน้ำยานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำฝาหน้าฝาหลังก่อนนะครับเพื่อนๆ ใช้แผ่นอะคริลิกใส4มิลนะครับ เราจะทำฝาบนกับฝาล่างนะครับ ผมเลือกใช้4มิลนะครับ slope พอดีสวยนะครับ สำหรับพระขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆวัดห่างจากองค์พระนะครับ ประมาณ5มิลนะครับ เอาระยะห่างองค์จากองค์พระเนี่ยประมาณ5มิลก็พอนะครับ ไม่ต้องเผื่อปีก ไว้เยอะนะครับ ใช้อะคริลิกใส4มิลทำฝานะครับ นี่ครับ เราก็จะตัดมาหน้าหลังนะครับ2แผ่นประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ลอกเช็ดทำความสะอาดด้วย แชมพูซันซิลนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม เดินน้ำยากันนะครับ มีหลากหลายวิธีครับสำหรับการเดินน้ำยาเลนนะครับ พระเล็กพระใหญ่พระ ไซส์ประมาณไหนมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งวิธีที่ผมใช้ประจำก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวอันนี้จะเดินเป็น2วิธีให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับ ลักษณะของการวางใบมีดนะครับ นี่ครับมาดูนะครับเราต้องทำความสะอาดดูฝุ่นดูอะไรให้ดีนะครับเพื่อนอย่าให้มีฝุ่นเด็ดขาดเลยนะครับ ครับวางพอได้ระดับนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้นะครับใบเลื่อยนะครับหรือใบมีดเดินน้ำยา 0.5 มิลขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมไม่มีใบมีดเดินน้ำยา 0.5 นะครับผมใช้ใบเลื่อยฝนบางๆเอาใช้นะครับแต่ก็ออกมาได้ระดับที่พอดีนะครับ เนี่ยครับ วางมีดน้ำยาด้านบนนะครับอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะใช้ใบมีดนะครับ นี่ครับ 0.3 ที่ผมใช้ประจำนะครับ วางแนวเฉียงออกนี้นะครับ นี่คือใบมีดที่2นะครับ ส่วนอันนี้คือใบมีดที่3นะครับ นี่ครับเหรียญเล็กๆอย่างนี้มันทำง่ายครับเพื่อนๆจะเดินลักษณะไหนมันก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วผมจะมีตัวหนีบนะครับไว้เตรียมนะครับ ตัวหนีบเตรียมนะครับอันนี้เป็นเขียงนะครับเพื่อนๆเขียงที่เราทำไว้กดฝา งานเรียนเมื่อกี้นะครับหรือเราจะใช้บล็อกตัวผู้นะครับที่ขนาดใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับมันหนุนไว้นะครับเผื่อตอนที่เราหนีบนะครับ ตัวหนีบจะได้ไม่ไปเข้าไปโดนองค์พระนะครับเห็นไหมฮะ เราต้องเซฟไว้นะครับเพื่อน ลองให้มันหนีบได้ถนัดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มนะครับมาเริ่มยิงน้ำยากันเลยนะครับ เราจะเริ่มยิงน้ำยาจากข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีแค่3ใบมีดนะครับอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับ เราจะฉีดน้ำยามาจากด้านล่างก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกดฝาแรงนะครับนี่ครับปล่อยน้ำยานะครับไประดับได้กึ่งกลางองค์เหรียญนะครับแล้วเราจะหนีบเลยครับ ค่อยๆปล่อยมือนะครับ น้ำยาไม่มีกระเฉาะนะครับเพื่อนๆอย่างนี้น้ำยาเขาจะวิ่งขึ้นไปเลยนะครับเพราะด้านบนเราเผื่อลมเผื่ออะไรไว้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ เราก็เติมน้ำยาปกติเลยครับ เติมทางซ้ายของใบมีดนะครับ ให้น้ำยาวิ่งขึ้นไปนะครับเห็นไหมฮะวิ่งไปบรรจบฝั่งนู้นเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ น้ำยาเต็มแล้วนะครับ พอดีกล้องอาจจะมอง สีมันค่อนข้าง ทึบนะครับเพื่อน เนี่ยครับ น้ำยาวิ่งไปเต็มเลยนะครับเพื่อนๆก็กดคาใบมีดอย่างนี้แหละครับหนีบคาใบมีดอย่างนี้แหละครับ อย่าเพิ่งเอาใบมีดออกนะครับเดี๋ยวน้ำยาจะปิ้นเข้าแกนในนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็คือเต็มหมดแล้วนะครับเพื่อน เนี่ยเต็มหมดแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือการเดินแบบ ง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญประมาณนี้นะครับ เหรียญประมาณนี้นะครับ คือเหรียญไม่หนามากแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ นี่เป็นการเดินแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวฝาหลังผมจะวางใบมีดให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองย้อนดูเรื่อยๆนะครับอันนี้มันบังหมดเลยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพื่อน นี่ครับเพราะเหรียญมันค่อนข้างเล็กนะครับ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับประมาณ2นาทีเลยนะครับ2นาทีนะครับถึงจะเอาใบมีดออกมาแล้วก็เติมน้ำยาส่วนที่ ใบมีดคาอยู่นะครับแล้วก็หนีบปกตินะครับเห็นไหมฮะ2นาทีผ่านไปนะครับดึงใบมีดออกนะครับมาเติมส่วนที่ขาดออกนิดนึงนะครับแล้วก็หนีบเข้าไปใหม่ ทิ้งไว้อีกประมาณสัก2นาทีเราก็จะมาเดินฝาหลังนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เขาเซ็ตตัวแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับสามารถดึงออกได้สบายนะครับเพียงแค่เราเติมไปในส่วนที่ใบมีดเขาคาไว้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับคือวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับนี้ด้านล่างไม่มีการรองใบมีดนะครับเมื่อกี้นี้ <coughs> นี่ก็เป็นการเสร็จสับนะครับเพื่อนๆ ปล่อยตัวหนีบเบาๆอย่างนี้น้ำยาไม่มีทางเข้าแกนกลางแน่นอนครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับฝาหน้านะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆกล้องมันอยู่ไกลนะครับ พอดีถ่ายคนเดียวนะครับ ช่วงที่ทำนี่ก็ลูกค้าเข้าร้านค่อนข้างเยอะนะครับก็เลย <coughs> นะครับเรียบร้อยนะครับฝาหน้าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาวางใบมีดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูหลากหลายนะครับอันนี้เป็น2วิธีนะ <coughs> ดูฝาหลังนะครับฝาหลังมันจะมีจุดเดือดนิดนึงนะครับแต่เราจะบังคับให้จุดเดือดมันหายไปนะครับ มาดูนะครับเพื่อนๆตั้งใจดูนะครับ วิธีแรกมาใช้กับฝาหลังได้เลยนะครับแต่นี้ฝาหลังผมจะเดินให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีก็คือการเปลี่ยนการวางใบมีดนะครับ หลากหลายนะครับเพื่อนๆมันทำได้หมดนะครับ เพียงแค่ให้มันมีช่องอากาศที่ น้ำยาเขาเคลื่อนผ่านได้แค่นั้นเองนี่ครับผมจะลองใบมีดด้านล่างแล้วคราวนี้ นะครับ จะลองใบมีดด้านล่าง นะครับ เพื่อนมาดูนะครับ ใช้ 0.5 มิลขึ้นไปนะครับน้ำยาจะได้เดินสะดวกนะครับเพื่อน อย่าใช้บางมากนะครับเดี๋ยวน้ำยาเดินไม่สะดวกก็จะเป็นฟองได้นะครับต้องมารีดกันทีหลัง นี่ครับ ล่าง และก็บน อันนี้ความหนาของใบมีดนี่ก็ประมาณ 0.5 นะครับประมาณ 0.5 นะครับกำลังดีนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ ลองใบมีด2เสร็จแล้ว เพื่อนๆจะใช้ปลายคัตเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้หักปลายคัตเตอร์ไว้เดี๋ยวจะใช้ใบมีดเดินน้ำยาเราเนี่ยครับใช้ปลายนี่แหละครับ สอดด้านข้างไว้อย่างเงี้ย เนี่ยครับเพื่อนๆเป็นใบมีด4ตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็ ครับเริ่มเลยนะครับ ยิงน้ำยาไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำยาจะเข้าแกนนะครับวางใบมีดอย่างนี้ไม่เข้าแกนหรอกครับ เห็นครับเพื่อนๆจะเห็นน้ำยาเขาวิ่ง วิ่งขึ้นไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ แล้วเราสามารถ หนีบได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำยาปิ้นนะครับ เพราะว่าน้ำยาเขายังไม่เซ็ตตัวเราหนีบน้ำยาจะไม่ปิ้นนะครับแต่น้ำยาจะดันขึ้นไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมฮะ ดันมาหาตรงหูห่วงขององค์พระแล้ว นะครับ เราก็ฉีดไล่ต่อนะครับ เราก็ฉีดไล่เนี่ยฮะเห็นน้ำยาต้อนไปที่หูห่วงแล้วนะครับ น้ำยาก็จะต้อนต้อนต้อน ต้อนไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่เราจะยังไม่ฉีดให้เขาเต็มนะครับเราจะเหลือช่องลมไว้นะครับ ประมาณ3มิลนะครับ ครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆมันไม่เห็น เนี่ยครับน้ำยา จะมาต้อนใกล้กันนี้ครับเห็นช่องว่างไหมครับ เราจะปล่อยให้น้ำยาเขาเซตตัวดีๆก่อนเราถึงจะปิดหมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นช่องว่างอยู่ช่องหนึ่งนะครับที่น้ำยายังเดินไม่ชนกันเห็นไหมฮะ เราจะบังคับให้น้ำยา จะยังไม่ชนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูนี่ครับตรงนี้เป็นช่องว่างนะครับน้ำยา รอชนกันอยู่แต่ยังไม่ชนกันนะครับพอน้ำยาเซตตัวสักพักหนึ่งแล้วจัดเลยครับ ปึ๊ดเดียวนี่ครับ ไม่เดือดแล้วครับเห็นไหมฮะเต็มแล้ว ครับแล้วเราก็ดันตัวหนีบช่วยนิดนึงครับดันตัวหนีบช่วยนิดนึงก็อยู่แล้วครับเพื่อนๆครับดันตัวหนีบช่วยนิดนึง อยู่ครับน้ำยาไม่มีปิ้นครับ เนี่ยครับ ดันตัวหนีบช่วยนิดนึงนะครับเพราะน้ำยาเขาได้เซตตัวแล้วนะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อน เพื่อนต้องฝึกนะครับฝึกกันหลากหลายวิธีนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วเราก็รอให้เขาเซตตัวอีกประมาณสัก นาทีกว่าแล้วก็ถอดใบมีดแล้วก็เติมน้ำยาส่วนที่ขาดหายไปแค่นั้นเองครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็นำไปแช่น้ำนะครับทิ้งไว้นะครับผมทิ้งไว้ข้ามคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับพรุ่งนี้ แต่งลายนะครับสำคัญนะครับเพื่อน